วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สำ ได้จัดกิจกรรม ออกกำลังกายด้วยไม้พลอง เพื่อส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยมีชมรมผู้สูงอายุ อสม และเจ้าหน้าที่ อบต. เข้าร่วมอย่างอบอุ่นและคึกคัก ก่อนเริ่มกิจกรรม ผู้เข้าร่วมทุกคนได้รับการตรวจสุขภาพเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นการวัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนัก วัดรอบเอว และวัดความดันโลหิต เพื่อประเมินความพร้อมและความปลอดภัยก่อนการออกกำลังกาย ถือเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้ทุกคนสามารถออกกำลังกายได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หลังจากตรวจสุขภาพเสร็จสิ้น ผู้เข้าร่วมก็ได้ร่วมออกกำลังกายด้วยไม้พลอง ซึ่งเป็นท่าที่ทำตามได้ง่าย เหมาะสำหรับทุกวัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ช่วยเพิ่มความแข็งแรง ความยืดหยุ่น และลดอาการปวดเมื่อยในชีวิตประจำวัน อสม. และเจ้าหน้าที่ อบต. ยังช่วยประกอบท่าพื้นฐาน แนะนำการขยับร่างกายอย่างถูกต้อง ทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานและเป็นกันเอง กิจกรรมในวันนี้ไม่เพียงสร้างสุขภาพที่ดี แต่ยังช่วยสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชน ให้ทุกคนได้ออกมาพบปะ แลกเปลี่ยน และใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณค่า อบต.แม่สำขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และจะเดินหน้าส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสุขภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนในตำบลแม่สำมีคุณภาพชีวิตที่ดี แข็งแรง และมีความสุขในทุกวัน